สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP เก้า แล้วนะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารต่างๆ นานารอบโลกนะครับที่รวมคำว่าอีหยังวะไว้ในเนื้อหาเหล่านั้นครับแล้วเรามานั่งดูมานั่งชมมานั่งเล่ามานั่งวิเคราะห์แยกแยะหรือว่ามานั่ง react กับข่าวนั้นกันดีกว่านะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพชนก็คือมีแนะนำหรือว่าติชมอะไรหรือแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลทุกคนที่คุณชอบหรือว่าโซเชียลที่คุณรักนะครับและแชร์นี้ลิงก์นี้ไปคลิปนี้ไปยังช่องแชทคนที่คุณรักเช่นเดียวกันครับขอบคุณด้วยที่ช่วยเหลือสนับสนุนกันนะครับไปขอบคุณมากไปดูคอนเทนต์กันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างไป จงใจแกล้งกันชัดๆสาวแฉเดือดโดนบริษัทไล่ออกจ่ายเงินชดเชยเป็นเหรียญทั้งหมดเจอแบบนี้ไม่ขอเผาผี ที่จีนครับลูกจ้างถูกบริษัทเลิกจ้างเพราะผลประกอบการไม่ดีปรากฏว่านายจ้างจ่ายค่าชดเชย เป็นเหรียญ สามพัน เหรียญน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมเพราะไม่พอใจที่ลูกจ้างต่อรองราคาชดเชยนานกว่า สอง ชั่วโมงครับอ้างว่าไม่มีกฎห้ามใช้เหรียญจ่ายเป็นค่าชดเชยจงใจแกล้งกันจริงๆนะครับ ได้เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับไป เจอแบบนี้พนักงานไม่เผาผีบริษัทไล่ออกจ่ายชดเชยเป็นเหรียญทั้งหมดแบกไม่ได้ก็ไม่ต้องแบกอ้างไม่มีกฎห้าม ได้เหรอวะ <laughs> เออไปดูเนื้อข่าวจริงจังกันดีกว่านะครับรายงานพบว่าผู้หญิงคนหนึ่งในมณฑลอันฮุยประเทศจีนครับออกมาเปิดเผยว่าเธอถูกเจ้านายไล่ออกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับอ้างว่าบริษัทมีผลดำเนินงานที่ไม่ดีนะครับและจำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยโดยจะมีการจ่ายชดเชยให้ตามฐานเงินเดือนนะครับซึ่งฐานเงินเดือนของเธอในขณะนั้นคือ สามพันห้าร้อย หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับแต่นายจ้างต้องการจะหักค่าสวัสดิการอื่นๆเจ็ดร้อยหยวนประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับเธอคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลจึงคุยกับเจ้านายนานกว่าสองชั่วโมงสุดท้ายก็ได้ข้อตกลงว่าไม่มีการหักเงินแต่ทางบริษัทจะจ่ายให้เดือนหน้านะครับอย่างไรก็ดีครับเมื่อถึงวันที่นัดรับเงินดังกล่าวครับนายจ้างโต้กลับว่าการใช้เหรียญจ่ายชดเชยสำหรับการถูกไล่ออกของเธอนับรวม สามพัน เหรียญนะครับน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัมนะครับเธอเชื่อว่านี่เป็นการดูถูกอย่างรุนแรงให้เธอขนย้ายเหรียญกลับบ้านซึ่งบริษัทย้ำว่าไม่มีกฎเกณฑ์ห้ามใช้เหรียญจ่ายเงินชดเชยนะครับโอ้โหได้เหรอวะ สุดยอดไปเลยยกนิ้วให้ครับไม่ใช่นิ้วโป้งนะนิ้วกลาง เออแล้วผมนะครับคอหอสตอในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมว่าไม่มีกฎห้ามแต่มึงควรจะรู้ใน common sense ว่ากูจะขนไปยังไง เออคือกวนๆคือสุดท้ายได้เอาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเอาชนะก็คือการที่เอาเหรียญแกล้งเขา สิบกิโลกรัมไอสัตว์ กูเป็นนักกล้ามไง มึงเจอพนักงานเดี๋ยวกูขี้ใส่หน้าบริษัทแม่งเลย ผมล้อเล่นนะครับไปไปดูข่าวอื่นกันดีกว่านะครับยันเป็นของจริงครับผลพิสูจน์มุกในหอยแครงหนักสามกะรัตนะครับ วาสนาผู้ใดหนอนะครับกินหอยแครงแล้วเจอไข่มุกหน่วยงานยืนยันแล้วว่าเป็นของจริงครับหนักถึงสามกะรัตเลยทีเดียวยินดีด้วยครับ อยากรู้ว่าสามกะรัตมันราคาเท่าไหร่วะ ไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับไป ยืนยันเป็นของจริงครับผลพิสูจน์มุกในหอยแครงหนักสามกะรัตนะครับเจ้าของยันไม่ขายนำไปทำหัวแหวนนี่แหละฮะที่มาคำว่าหัวแก้วหัวแหวนนะฮะหวงจังเลยนะครับผมสุดยอดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่ได้นำเสนอข่าวการพบไข่มุกในหอยแครงครับขนาดหนึ่งเซนติเมตรนะครับของนายเศรษฐพงศ์นะครับศิววงศ์นะครับอายุ สี่สิบห้า ปีหรือที่เรียกกันว่าประธานเดี่ยวรองประธานสโมสรกีฬา ประชานะครับโดยได้เปิดข้อมูลเกี่ยวกับการพบไข่มุกในหอยแครงนะครับ เมื่อหลายอาทิตย์ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งได้นำไข่มุกดังกล่าวส่งตรวจสอบพิสูจน์ ที่สถาบัน ซี ซี ที นะครับหรือว่าเชียงใหม่ Gem Testing Laboratory นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งเป็นสถาบันตรวจอัญมณีวิทยานะครับ ผลการตรวจเป็นไข่มุกจริงที่เกิดจากธรรมชาติครับเป็นไข่มุกประเภทสีขาวแวววาวสะท้อนแสงอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีขนาดเท่ากับสามกะรัตครับทางสถาบัน ซี ซี ที ครับได้ออกเอกสารรับรองว่าเป็นไข่มุกจริงมาแล้วนะครับหากนับเป็นมูลค่าแล้วเจ้าตัวนับเป็นมูลค่าไม่ได้ครับและจะไม่ขายครับหรือจำหน่ายโดยเด็ดขาดจะเก็บไว้เป็นเพื่อสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับเพราะหาได้ยาก ที่เกิดขึ้นในหอยแครงนะครับเบื้องต้นจะนำไข่มุกดังกล่าวไปทำเป็นจี้ใส่หัวแหวนนะครับแต่คิดว่าจะทำเป็นหัวแหวนมากกว่าและจะให้ช่างหรือผู้ชำนาญทำกรอบเคลือบไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่มุกเกิดการแตกร้าวเสียหายต่อไปครับถือว่าโชคดีแล้วก็โหหนึ่งในเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ถึงสามกะรัตนะฮะมูลค่าประเมินไม่ได้จริงๆคือบางอย่างบางตอนคืออาจจะเทียบเคียงไม่ได้เพราะมันมีคุณค่าทางใจหรือว่าคุณค่าเขาเรียกว่ามูลค่าแล้วกันอันนี้ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นโชคลาภแล้วกันนะครับก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ทุกอย่างได้ไหลเข้ามาในเป็นความโชคดีนะครับฉะนั้นใครที่กินหอยแครงนะฮะก็ดูดีๆว่าตัวเองอาจจะลุ้นโชค สุดยอดครับ ไปไปดูข่าวอื่นกันดีกว่าครับ ไปข้าวมันไก่สิงคโปร์ของแท้นะครับ วาสนาไรเดอร์หนอ นั่งเครื่องบินไปสิงคโปร์ เหตุลูกค้าจ้างให้ไปซื้อข้าวมันไก่นะครับ นี่ถ้ากูอยากกินข้าวผัดเมกันกูให้ไปเมกาเลยปะล่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปดูนักข่าวด้วยครับ คนไปเจอไรเดอร์บนเครื่องครับไรเดอร์บอกว่ามีลูกค้าจ้างให้ไปซื้อข้าวมันไก่ที่สิงคโปร์ออกค่าเดินทางค่าจ้างทุกอย่างยืนยันว่าไม่ใช่คอนเทนต์อย่างแน่นอนครับมีเหตุแบบนี้จริงๆด้วยนะครับ ไปกันทั้งเครื่องครับไรเดอร์นั่งเครื่องบินไปสิงคโปร์ครับเหตุลูกค้าอยากกินข้าวมันไก่สิงคโปร์จ้างให้บินไปซื้อนะครับ มันต้องอยากกินขนาดไหนวะเนี่ย สาขาที่ไทยมันไม่ใช่เหรอฮะ เยอะแยะนะฮะไปไปคลิปไวรัลชวนอึ้งกันทั้งโลกออนไลน์ครับหลังจากผู้ใช้ TikTok บัญชี ที เอช ไอ ที เอ ดอท วี วาย ครับได้โพสต์คลิปวิดีโอ พบเจอไรเดอร์พร้อมกระเป๋าอาหารคู่ใจครับที่สนามบินแห่งหนึ่งในประเทศไทยและกำลังจะเดินทางไปสนามบินชางงีประเทศสิงคโปร์นะครับ เฮ้ยมีจริงเหรอ ยกให้ยกนิ้วเลยยกใจเลยครับผม เอาละครับไปไปอ่านต่อกันนะเล่าให้ฟังว่าตัวเธอเดินทางมาพร้อมไรเดอร์คนดังกล่าวซึ่งเธอก็เอะใจตั้งแต่แรกว่าใครสั่งอะไรมาส่งที่สนามบินแต่ไม่คาดว่าไรเดอร์จะมีลูกค้าสั่งไปซื้อข้าวมันไก่ที่สิงคโปร์ กูรอไรเดอร์ต่อไปเลยจริงๆ กูโลขนมโตเกียวอ่ะ มึงไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลยไง แต่อย่าลืมครับที่ญี่ปุ่นไม่มีขนมโตเกียว คลิปถามไรเดอร์ว่าพี่ต้องไปซื้อไกลขนาดนั้นเลยหรือ งานนี้ใครคิดว่าคอนเทนต์หรือไม่บอกเลยว่าไม่ใช่เพราะทางไรเดอร์ตอบกลับมาว่าเขาจ้างให้ไปซื้อที่นั่นจริงๆครับ ผู้โพสต์ยังระบุทิ้งท้ายไว้ว่าคราวหน้าจะลองสั่งชานมไข่มุกไต้หวันเผื่อคราวหน้าไรเดอร์จะบินไปซื้อที่ไต้หวันบ้าง ฮะ ก็ไกลไปพี่ เออไกลไป สำหรับผมคอนเทนต์หรือไม่คอนเทนต์ไม่รู้นะครับแต่เวลาคนที่เขามีเงินแต่ไม่มีเวลาเขาก็อยากกินจริงๆใช่ไหมก็เป็นความสุขของเขาอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์บางอย่างเพราะว่าเคยมีบางคนอยากไปกินแบบเอ่ออะไรสักอย่างที่ต่างประเทศก็บินไปแล้วกลับเพราะว่าไม่ได้ใช้เวลานานแล้วก็บางคนเขามีเงินซื้อความสุขของเขาอย่างเงี้ยครับฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ไรเดอร์ก็ถือว่าได้ครั้งหนึ่งได้ทัวร์ครั้งหนึ่งอ่ะ เออแต่ต้องรีบกลับนิดนึงนะ เพราะลูกค้าอยากกินหิว นะครับไรเดอร์อึ้งครับเจอลูกค้าจ้างส่งศพบอกไม่ว่างคิดเงินเพิ่มได้ต้องขอบายใจไม่แข็งขนาดนั้นนะครับเอาละครับอันนี้เป็นแชทนะครับไม่ต้องยกเลิกครับตามปกติเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เดินทางไปด้วยสั่งแค่ศพ คนขับยกเลิกหมดเลยครับคิดเงินเพิ่มได้ครับ ผมแค่ยกศพขึ้นรถให้ครับผมไม่ได้ไปด้วย ไรเดอร์ตอบครับผมขอผ่านได้ไหมครับถ้าลูกค้าไปด้วยผมจะไม่คิดเพิ่มแต่ถ้าผมไปคนเดียวผมไม่ไปเอ่อผมไปไม่ได้จริงๆ ผมติดธุระที่ต้องทำต่อมีเหตุ อะไรเหรอครับทำไมถึง ไปไม่ได้ ไรเดอร์บอกผมไม่ใช่คนใจแข็งอะไรขนาดนั้นครับขอโทษด้วยจริงๆครับ ฮะ มีถามก็อีกเหรอพี่ไรเดอร์ถึงกับอึ้งครับลูกค้าสั่งออเดอร์ให้ไปส่งศพที่สนามบินเดี๋ยวจะมีคนมารับร่างต่อ ให้เงินเพิ่มก็ได้หลายคนสงสัยว่าทำไมเขาไม่โทรแจ้งกู้ภัยสงสารไรเดอร์นะครับ เออว่ะ <laughs> เออมึงเห็นไรเดอร์เขาเป็นไรครับเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีผู้ใช้ Facebook ชื่อชนัทชานาการนะครับได้โพสต์ข้อความกลุ่ม Grab Car Driver Club นะครับ Thailand ระบุว่าวันๆงานไม่มามาแต่เรื่องครับพร้อมภาพแชท สนทนาระหว่างลูกค้าที่ได้ส่งมาสอบถามรายละเอียดที่ว่าจะให้ส่งศพไปที่สนามบินโดยมีคนรอรับอยู่สามารถคิดเงินเพิ่มได้ และไม่สามารถนั่งไปด้วยเพราะไม่ว่าง จะยกศพขึ้นรถให้เท่านั้น ทำเอาไรเดอร์ต้องขอปฏิเสธ แต่ยังมิวายโดนถามซ้ำว่ามีเหตุอะไรถึงไปไม่ได้ จนต้องบอกว่าไม่ได้ใจแข็งขนาดนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆเออชัดที่เห็นแล้วนะครับทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับเช่นทำไมไม่แจ้งกู้ภัย มูลนิธิก็มีตั้งเยอะแยะ ไม่ไปใช้บริการศพมาจากไหน เคลื่อนศพต้องใช้รถพยาบาลหรือรถมูลนิธิถ้าตำรวจเรียกจบเลยนะแก้ตัวไม่ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าใจร้ายเกินใครจะไปกล้าขับคนเดียว ใช่ครับ <laughs> สุดยอดไปเลย ทำไมไม่ไปเองล่ะฮะ <laughs> หยอกนะครับหยอก ไป เป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีข้อเสนอแนะแนะนำหรือว่ามีอะไรที่อยากให้คนอื่นได้รับรู้เพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้ใต้คอมเมนต์นี้ครับให้เขามาดูคอนเทนต์อย่างนี้ครับหรือว่าแชร์ไปยังโซเชียลที่คุณรักโซเชียลที่คุณชอบหรือช่องแชทที่คุณชอบครับเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับขอบคุณที่ยังดูคอนเทนต์นี้อยู่ขอบคุณมากจริงๆนะครับไปแล้วครับเจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้าสัปดาห์หน้าถ้ามีครับขอบคุณทุกคนเจอกัน